ไม่คิดว่าจะมาเยอะ ก็เลยโอ๊ยขอให้เจออีกบ้างเด้อสักครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นมาก็ยังไม่เจอ ยังไม่เจอจนถึงวันนี้นะคะ ประมาณสาม สามสี่วันแล้วมั้ง สองสามวันเนาะ ประมาณสองสามวันนี่แหละ พี่นัทก็ดอกกุหลาบมา พี่ลำพึงบอกพี่ถาสวัสดีค่ะ คุณแมวยิ้มบอกขึ้นเวลาเดิมเลยค่ะ แสดงว่าเขาจะดันแล้ว เหรอ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ห้าโมงครึ่งนี่แหละ ห้าโมงกว่าๆ เพราะว่านั้นเลิกงานมา เลิกงานมาก็สักพักหนึ่งถึงทำกับข้าวอ่ะ ก็เกือบหกโมง ห้าโมงครึ่งนี่แหละ ห้าโมงเกือบหกโมงนี่แหละ ทำกับข้าว ช่วงนั้นอาจจะมืดนิดนึง เดี๋ยวเราต้องจับเวลาให้ได้เนาะ ช่วงนั้น ลมบนมัน ลมบนมันกับ ลมบนมันกับไต้ฝุ่นหรือเปล่าครับ บริษัท <chuckles> นั่นแหละ ทั้งลมบนทั้งพายุไต้ฝุ่นนั่นแหละ เอาหมดแหละ <chuckles> คุณรัชดา ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ พี่ลำพึงขอบคุณสติกเกอร์ คุณรัชดาปรบมือบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ขอบคุณค่ะพี่ลำพึง ขอบคุณมากๆค่ะ น้องก็จะลงแล้ว พี่ๆโบกมือบ๊ายบายให้น้องได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โบกมือบ๊ายบายได้เลยค่ะ เรื่องของเรื่องน่ะ น้องจะเล่า เอาอยากจะเล่าอีกแล้ว เพื่อนปูมาพอดี เพื่อนปู เพื่อนปู เพื่อนนวล เพื่อนนวลมา สวัสดีจ้า เพื่อนปู น้องขึ้นเวลานี้มาเกือบสองเดือนแล้วค่ะ เหรอ โอ้ย ถ้าห้าโมงครึ่งมันจะขึ้นไม่ได้นะสิ ถ้าห้าโมงครึ่งนี่จะขึ้นประจำไม่ได้เลย เพราะบางทีมันต้องทำ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งอาทิตย์หน้ายิ่งขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเริ่มเรียนสมาธิแล้ว อาทิตย์หน้าจะเริ่มเรียนสมาธิหกโมงถึงสองทุ่ม ก็จะไม่มีเวลาไลฟ์แล้วทีนี้ ก็น่าจะ ถ้าจะไลฟ์ก็ต้องดูเวลาก่อน เพราะห้าโมงครึ่งก็จะไลฟ์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องเตรียมตัวเรียนสมาธิเนาะ น้องว่าเวลามีส่วน เพื่อนนวลน้องขึ้นเวลานี้เกือบสองเดือน อ๋อ เนาะ เอาเวลาเดิมๆเป๊ะๆเลยเนาะ เพื่อนปู เพื่อนปู หัวร้อน <chuckles> สวัสดีรอบดึกเพื่อนปู มามามา เรา <chuckles> มากินลูกชิ้นกัน มากินไส้กรอกกัน เรื่องของเรื่องที่ขึ้นดึกวันนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก โมโห เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงขึ้น เพื่อนปูก็หัวเราะมาน้องว่าเวลามีส่วน ใช่ใช่เนาะ คุณแมวยิ้มเนาะ เดี๋ยวต้องหาเวลาล็อกเวลาให้มันเป๊ะๆก่อน ล็อกเวลาแล้ว แต่บ้านคุณลัตตี้อ่ะ เขาขึ้นเวลาไหนก็เยอะนะ คุณแมวยิ้ม บ้านคุณลัตตี้อ่ะ ขึ้นเวลาไหนเช้าเที่ยงเย็นนะเขาเยอะตลอดเลยอ่ะ บ้านคุณลัตตี้อ่ะ ขึ้นเวลาไหนก็เยอะเวลานั้นอันนั้นน่ะ แบบโอ้โหโชคดีมากๆเลย เก่งมากๆเลย พี่นัทบอกสวัสดีครับ คุณปูปูนะคะ เพื่อนปูจะลงแล้วเหรอ ใช่ใช่เพื่อนปูจะลงแล้ว เพราะว่าเราครบชั่วโมงแล้ว ขอบคุณนะคะ เพื่อนปูแวะมาทักทายกันรอบดึกขอบคุณจ้า แม่ปูสวัสดีค่ะ พี่ถาก็น้องปูดีจ้า แม่ปูก็น้องแม็ก พี่ถาขอบคุณมากนะคะ พี่ถา ขอบคุณมากๆค่ะพี่ พี่ถาอยู่กับน้องแต่ต้นจนลงเลยขอบคุณมากๆค่ะ บอกให้พักผ่อนก็ไม่ยอมพักผ่อน เพื่อนปูว่าคุณนัทสวัสดีค่ะ พี่ถาสวัสดีค่ะ พี่นัทก็อาทิตย์หน้า น้องนวลจะไปบวชชีเหรอ <laughs> ไม่ได้ถึงกับบวชชีหรอกพี่นัทน้องจะเรียนสมาธิ พอดีมีคอร์สเรียนออนไลน์สมาธินะคะ ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงถึงสองทุ่ม ก็เลยจะเรียน เพราะว่ามันเรียนต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วเรียนหกเดือน เรียนหกเดือนก็เลยมาต่อเนื่องอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็เลยจะเรียน เพราะว่านานๆจะมีเรียนออนไลน์ที ส่วนมากจะไปเรียนที่สถาบัน เราเดินทางไม่สะดวก ไปเรียนที่สถาบันเดินทางไม่สะดวก ตอนนี้เขามีเรียนออนไลน์ก็เลยรีบสมัครเรียนออนไลน์ ก็เลยกะว่าจะเรียน ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราก็มาตั้งหลักใหม่ก็ได้ ไม่แน่อาจจะตั้ง ตั้งไลฟ์ให้เพื่อนให้ลูกไลฟ์ให้ก็ได้ แล้วเราค่อยกลับมานี่เอา ขอบคุณดอกไม้สวยๆ เพื่อนปูเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณจ้ะเพื่อนใช่ค่ะ แบบนี้โชคดีเลย ใช่ค่ะ คุณลัตตี้โชคดีมากๆเลย แล้วเขาก็แบบว่า คือเขากินข้าวเขาคุยสนุกสนานกับครอบครัวน่ะ ก็คือน่าเข้าไปดูนั่นแหละ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณแมวยี